ครับวันนี้ช่างเซ้งมานำเสนอเทอร์โบนะครับชุดเทอร์โบที่ติดตั้งใน รถยนต์ดากอนนะครับดากอนก็จะมีดากอน 2005 นะครับ 4JA นะครับดากอน 2008 4JB นะครับลายติดตั้งก็จะประมาณนี้นะครับรถที่มีเทอร์โบอยู่แล้วนะครับตระกูลดากอนนะครับเขาก็จะมีท่อ ID อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นเทอร์โบเดิมนะครับเราก็สามารถสั่งชุดท่อ ID นะครับเป็นท่อคู่ชุดนี้นะครับ ไป ติดตั้งได้นะครับเพราะว่าจะเจอปัญหาเรื่องท่อยางตรงนี้แตกนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะชอบ มันจะเป็นกิ๊บรัดนะครับมันจะชอบหลุดนะครับแล้วก็ ท่อยางตรงนี้ก็จะแข็ง บางรุ่นก็เป็นยางบางรุ่นก็จะเป็นตะข่ายนะครับพอท่อยางแข็งปุ๊บมันก็รัดไม่ค่อยอยู่นะครับ เพราะนั้นก็เราก็สั่งเป็นชุดท่อข้ามอันนี้ไปประกอบได้นะครับก็จะมีลายติดตั้งใน เทอร์โบที่เป็น standard นะครับส่วนคันนี้ นะครับก็เป็นลูกค้าประจำช่างเซ้งนะครับก็มาไล่ข้างซ่อมบำรุงระบบน้ำใช้งานได้ดีถ่ายน้ำมันเครื่อง VIP นะครับแล้วก็มียกคลัตช์10 นิ้วเกียร์ใหญ่ไปด้วยนะครับก็ ลดอัตราเร่งดีแต่คุณพี่เขาอยากได้เทอร์โบที่แบบจัดจ้านขึ้นมาอีกนะครับช่างเซ้งก็จัดการให้นะครับ ที่ขึ้นเข้าไปนี่เป็นเทอร์โบแปรผัน นะครับเทอร์โบแปรผันเราสามารถปรับจูนได้นะครับเพราะโข่งจะมีครีบนะครับ จะเรียก boost ตั้งแต่ต้น สักพันรอบเรียกจี๊ดขึ้นมาเลยก็ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องจูนให้เหมาะสมกับเครื่องยนต์และก็การใช้งานนะครับก็มันจะมีครีบแปรผันสามารถปรับจูนได้นะครับอันนี้ก็ติดตั้งในลายอย่างสวยงามนะครับใส่กรองเดิมด้วยนะครับนี่ก็เราเอาฝาครอบกรองมาโชว์เลยนะครับก็ยังไงเซตนี้สามารถติดตั้งเข้าไป ทดแทนเทอร์โบเดิมนะครับส่วนท่อคงท่อข้ามถ้าเราใช้โบเดิมก็สามารถสั่งชุดท่อข้ามเซตนี้ไปได้นะครับแล้วก็ ตัวเทอร์โบแปรผันนะครับโข่งเขาจะใหญ่พอโข่งใหญ่ปุ๊บความร้อนมันก็จะ เครื่องยนต์ก็จะไม่ร้อนนะครับมันจะระบายไอเสียได้ดีนะครับ port โตส่วนมันจะมีครีบถ้าเรารีดครีบจี๊ดเกินไปนะครับ เทอร์โบ boost เร็วไปนะครับก็อาจจะทำให้ข้อก้านลูกกระเด็นได้นะครับหรือเทอร์โบแกนขาดได้นะครับเพราะฉะนั้นการปรับจูนก็ต้องให้เหมาะสมกับปั๊มหัวฉีดที่เราปรับแต่ง ใส่เข้าไปนะครับนี่นะครับก็เดี๋ยวเตรียมจะเอาเทอร์โบชุดแปรผันเซตนี้นะครับประกอบในรถดากอน 2005 นะครับอันนี้เป็นดากอน 2005 นะครับ อันนี้เราก็ รื้อเทอร์โบเดิมออกมาเรียบร้อยแล้วนี่นะครับก็โล่งๆกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็กำลังเตรียมจะติดตั้งขึ้นไปใหม่นะครับคันนี้ก็ได้คลัตช์10 นิ้วเกียร์ใหญ่และเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจัดเซตนี้ขึ้นไปเลยนะครับเวลาทำงานช่างจะมีเครื่องยนต์อยู่หลายตัวนะครับที่แบบว่าเขาเรียกท่อนตรงแล้วกันนะครับแล้วเราก็ ดูคอมแอร์รุ่นไหนนะครับเราจะประกอบใส่รถอะไรนะครับเราก็เอาคอมแอร์ขึ้นมาใส่แล้วก็ ประกอบลายข้างนอกมันจะเนียนนะครับถ้าหากว่าเราไปทำงานดิบในรถอะไรพวกนี้นะครับมันก็อาจจะแบบไม่ค่อยเป๊ะอย่างนี้เราอยู่ข้างนอกนะครับเรายังปรับหาองศาอะไรได้นะครับตามสเปคที่เราต้องการนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้ช่างเซ้งมานำเสนอเทอร์โบแปรผันติดตั้งใน Dragon Eye นะครับได้ทั้งเครื่องยนต์ 4JA 2005 4JB 2008 และ 4JH 3000 นะครับอยากได้แบบไหนก็แวะเวียนเข้ามาดูเข้ามาชมได้ครับขอบคุณมากครับ